ครับสวัสดีครับพบกับ Tamtoys Channel อีกครั้งนะครับวันนี้ผมมีงานคลิปวิดีโอนะครับเป็นการถ่ายคลิปวิดีโอท่องเที่ยวมาให้ดูนะครับด้วยมือถือนะครับเป็นมือถือเพียวๆเลยนะครับไม่ได้ใช้อุปกรณ์เสริมใดๆทั้งสิ้นนะครับหมายความว่า เราใช้มือถือที่มีอยู่นี่แหละนะครับไม่ต้องติดอุปกรณ์เสริมใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องมีการจัดแสงเลยนะครับหยิบมือถือของคุณขึ้นมาแล้วก็เอามาถ่ายงานท่องเที่ยวกันนะครับแต่ว่ามีเทคนิคนะครับในการถ่ายเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้คุณนะมีงานวิดีโอเท่ๆนะครับไว้อวดนะครับไว้แชร์หรือแม้กระทั่งใครที่เป็นสายยูทูบเบอร์นะครับอยากเอาไปใช้งานจริงๆจังนะครับถ่าย vlog นะครับถ่ายท่องเที่ยวนะครับ ถ่ายสินค้านะครับถ่ายรีวิวต่างๆนานานะครับคุณเอา trick เล็กๆน้อยๆจากเราไปใช้งานได้เลยนะก็ผมนะครับเป็นแอดมินมือถือถ่ายด้วยนะครับในกลุ่มของเรามีประมาณ 2,000 กว่าคนแล้วนะครับก็ ยินดีได้รู้จักนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับรบกวนไปกด Subscribe กดติดตามนะครับช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ Tamtoys Channel นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพด้วยมือถือให้ดูนะครับ มีงานถ่ายภาพนิ่งนะครับแล้วก็งานวิดีโอด้วยนะเดี๋ยวผมจะเริ่มทำสอนเลยนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยต้องมาเจอกันครั้งหรือ2ครั้งอย่างแน่นอนนะครับเป็นไปได้จะให้ทุกอาทิตย์เลยนะก็ยังไงติดตามดูกันนะครับ